ดูดวงชาวราศีกรกฎ ถ้าถูกรางวัลที่1ครับผมและอายุสั้นลง1ปี ครับผมถ้าอายุสั้นลง1ปีแลกกับรางวัลที่1ท่านเอาหรือไม่คอมเมนต์บอกกันนะครับ ครับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในโชคชะตา ไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้ท่านคิดหรือว่ารางวัลที่1เป็นเรื่องบังเอิญเพราะฉะนั้นเรื่องใหญ่แน่จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาถ้าท่านแลกกับอายุลดลง1ปีเนี่ย สั้นลง1ปีเนี่ย ท่านเอาหรือเปล่า นะครับคอมเมนต์บอกกล่าวกัน ครับผมในโชคชะตาของท่านตกตำแหน่ง ครับผมนกน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตจะรับทรัพย์เพราะฉะนั้นดวงนี้ไม่ธรรมดาให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าท่านจะสมหวังดังใจหมาย
เดือนนี้เป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีกรกฎ คุณจะพบกับพลังงานที่เข้มข้น และการเปลี่ยนแปลงในหลายด้านของชีวิต ทั้งการงานการเงิน และความสัมพันธ์เป็นเดือนที่เหมาะสำหรับการริเริ่มสิ่งใหม่ๆ และการพัฒนาตนเองแต่ก็ต้องระมัดระวังในการตัดสินใจและการจัดการอารมณ์ ด้านการงาน การงานของชาวราศีกรกฎในเดือนนี้มีแนวโน้มที่ดีคุณจะมีโอกาสแสดงความสามารถ และได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชามีเกณฑ์ได้รับมอบหมายงานสำคัญหรือโครงการใหม่ๆ ที่ท้าทายความสามารถ ซึ่งจะเป็นโอกาสในการพัฒนาทักษะ และเพิ่มประสบการณ์ในการทำงาน ชาวราศีกรกฎที่ทำงานในองค์กรได้รับการเลื่อนตำแหน่ง หรือมีโอกาสในการปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชาเนื่องจากอาจเกิดความเข้าใจผิด หรือความขัดแย้งได้ง่าย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการขยายกิจการหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ คุณอาจพบกับโอกาสทางธุรกิจที่น่าสนใจหรือได้พบกับพันธมิตรทางธุรกิจที่มีศักยภาพแต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน หรือร่วมมือกับใคร ด้านการเงิน การเงินของชาวราศีกรกฎในเดือนมีแนวโน้มที่ดีมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มขึ้นจากการทำงานหนักหรือจากโครงการพิเศษ นอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภหรือเงินก้อนโตแบบไม่คาดคิดอาจมาจากการเสี่ยงโชค หรือการได้รับของขวัญจากผู้ใหญ่ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการใช้จ่ายเนื่องจากอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับบ้านหรือครอบครัวควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบและสร้างเงินสำรองไว้สำหรับกรณีฉุกเฉิน การลงทุนในเดือนนี้ควรพิจารณาอย่างถี่ถ้วน และไม่ควรเสี่ยงมากเกินไปหากมีหนี้สิน เดือนนี้เป็นโอกาสดีในการวางแผนชำระหนี้หรืออาจได้รับความช่วยเหลือทางการเงินจากผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิด ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีกรกฎที่กำลังศึกษาเดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆ คุณจะมีความกระตือรือร้น และมีสมาธิในการเรียนมากขึ้น ทำให้สามารถเข้าใจบทเรียนได้ดีและมีผลการเรียนที่ดีขึ้น มีโอกาสได้รับคำชมเชยจากอาจารย์หรือผู้สอนและอาจได้รับโอกาสพิเศษ ในการเข้าร่วมโครงการหรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาการทำงานกลุ่มหรือโปรเจกต์ร่วมกับเพื่อนร่วมชั้นจะประสบความสำเร็จเนื่องจากคุณมีทักษะการสื่อสารและการทำงานร่วมกับผู้อื่นที่ดี สำหรับผู้ที่กำลังเตรียมตัวสอบเดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสม ในการทบทวน และเตรียมตัวความพยายาม และความทุ่มเท จะส่งผลให้ได้รับผลลัพธ์ที่น่าพอใจอย่างไรก็ตามควรระวังความเครียดที่อาจเกิดขึ้นจากการเรียนหนักเกินไปควรหาเวลาพักผ่อนและผ่อนคลายบ้าง ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีกรกฎที่ประกอบธุรกิจ หรือค้าขายเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากยอดขายมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับอาหารเครื่องดื่ม หรือสินค้าอุปโภคบริโภค ธุรกิจออนไลน์หรือการค้าขายผ่านช่องทางดิจิทัล จะได้รับความนิยมเป็นพิเศษ อาจมีลูกค้าใหม่ๆ เข้ามาอย่างต่อเนื่องทักษะการสื่อสารและการนำเสนอสินค้าที่ดีจะช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างมาก อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในเรื่องการจัดการสต็อกสินค้า และการควบคุมค่าใช้จ่ายเพื่อรักษาผลกำไร ให้อยู่ในระดับที่ดีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าและการให้บริการหลังการขายที่ประทับใจจะช่วยสร้างฐานลูกค้าที่มั่นคงในระยะยาว คำแนะนำเพิ่มเติม 1. ควรใช้เวลาในการพักผ่อนและดูแลสุขภาพ ให้เพียงพอเพื่อรักษาสมดุลระหว่างการทำงานและชีวิตส่วนตัว 2. เปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น และพยายามสื่อสารอย่างชัดเจนเพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิด 3. ใช้ความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการในการแก้ปัญหาหรือพัฒนางาน จะช่วยให้ประสบความสำเร็จมากขึ้น 4. ควรระมัดระวังในการใช้จ่ายและวางแผนการเงินอย่างรอบคอบเพื่อรับมือกับค่าใช้จ่ายที่อาจเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด 5. หมั่นพัฒนาตนเองและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอจะช่วยเพิ่มโอกาสในการก้าวหน้าทั้งในด้านการงานและการเงิน โดยสรุปเดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีกรกฎในการพัฒนาตนเอง และก้าวหน้า ในหลายๆ ด้านทั้งการงานการเงินการเรียนและการค้าขายหากใช้โอกาสนี้อย่างชาญฉลาดและรอบคอบจะสามารถสร้างความสำเร็จและความมั่นคงในชีวิตได้อย่างดี ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้น ความสัมพันธ์จะมีทิศทางที่ดีขึ้นมีความเข้าใจกันมากขึ้น และมีเวลาให้กันและครอบครัวมากขึ้น 2. เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการวางแผนอนาคตร่วมกันมีโอกาสได้ท่องเที่ยวหรือทำกิจกรรมร่วมกัน 5. ความสัมพันธ์จะมีความ toxic น้อยลงมีเวลาคุยกันมากขึ้น และมีโอกาสสื่อสารกันอย่างเข้าใจ 5. ข้อควรระวัง ควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยหรือใช้จ่ายตามอารมณ์ เพราะอาจทำให้คู่ครองไม่พอใจ และนำไปสู่การทะเลาะวิวาทได้ 9 ควรหลีกเลี่ยงการแสดงความคิดเห็นที่ขัดแย้งหรือการโต้เถียงเพื่อเอาชนะ 1. ด้านความรักสำหรับคนโสด โอกาสพบรักใหม่ มีโอกาสพบเจอคนที่ถูกใจมากกว่าหนึ่งคน โดยอาจเป็นคนที่มีอายุน้อยกว่า หรือมีความคิดเด็กกว่า และอีกคนอาจเป็นคนที่มีอายุมากกว่า หรือมีความคิดที่โตกว่า 8. จะมีโอกาสได้พบเจอเพศตรงข้ามที่เข้ามาใกล้ชิดจากการทำงาน หรือภารกิจต่างๆ 1.
ลักษณะความสัมพันธ์ อาจยังไม่พร้อมที่จะทุ่มเทกับความรักมากนัก เนื่องจากต้องการใช้เวลากับตัวเองหรือเพื่อนฝูงมากกว่า 5 ควรให้เวลากับการศึกษาและทำความรู้จักกันก่อนตัดสินใจผูกมัด 4 คำแนะนำเพิ่มเติม การเสริมดวงความรัก ควรทำบุญด้วยน้ำดื่มน้ำใช้น้ำปานะ 7 ไหว้พระปังรำพึงและพระแม่ลักษมี 7 บริจาคอาหารเสื้อผ้าหรือของใช้จำเป็นแก่ผู้ยากไร้ 7 สิ่งที่ควรระวัง ควรระมัดระวังการใช้อารมณ์และความรู้สึกมากเกินไปในการตัดสินใจเรื่องความรัก 9 หลีกเลี่ยงการสร้างความคาดหวังสูงเกินไปในความสัมพันธ์ 5 โดยภาพรวมแล้วเดือนเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับความรักของชาวราศีกรกฎแต่ต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ และการใช้จ่ายรวม ถึงให้เวลากับการทำความเข้าใจคู่ครองหรือคนที่กำลังศึกษาดูใจกันเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและยั่งยืน